มาเร็ว
โอเค
น้ำส้มไหมคะ
น้ำส้มค่ะ
หอมหวานชื่นใจค่ะ
<coughs> มา
ขวดละสิบบาทค่ะ
ได้ที่เสกหนวดดำพอดีเลยเพื่อนแม่งไม่เข้า
น้ำส้มค่ะน้ำส้มขวดละสิบบาทนะ
บง
เฮ้ย
คะ
อ้าว
นายมีตัวมีตัว
หวานชื่นใจเลยค่ะ
บง บง
เอารถมา
น้ำส้ม
อ๋อนี่ไง
เร็วมีตัว
ค่ะ อ่าสี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
บู
น้ำส้มค่ะ
บ
ขวดละสิบบาทนะคะ
ู
หอมหวานชื่นใจเลยค่ะ
ฮะ
แม่งเล่นสายผลเพื่อน
น้ำส้มค่ะ
โอ้โห
แวะมาซื้อก่อนแล้วขวดละสิบบาทเองนะคะ หวานมากๆเลยค่ะ น้ำส้มค่ะ
นิ้งห้าคนเหมือนเดิม
ห้าขวดนะ ห้าขวดพอเหรอ พอ โอเคจ้า
นายเมื่อไหร่จะไปอ่ะเพื่อนลงมาแล้ว
โอ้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  โอ้โห โดนอีกละ
ขายดีไหมนิ้ง
ขายน้ำส้มน่ะไม่ได้ขายดี แหม
โอ้ยจริงจริง
ไม่เกรงใจคนโสดเลยนะ
นิ้ง ออม
เรียบร้อยพันห้าแฟกเมนต์
เฮ้ยได้ยินเสียงคน
โคตรไวอ่ะ จะรีบไป
ขยันเขานะ ปีหน้าเราจะได้แต่งงานกัน
<laughs> ไม่ได้
อืม เราเราวันนั้นอยู่นะบิ๊ก
ได้ยินเสียงรถเจอศัตรู
ป้าคุ้ม
กำลังใจในการทำงานหน่อยนะ
โอ้ ไม่ได้ป้าคุ้มมาจบเลย ไม่งี้เศร้าว่ะ
บิ๊กนี่ถือว่าเป็นการมัดจำนะ
<coughs> อะไรวะ
สัญญานะ โอ๊ยพอแล้วพอแล้วสาย
ไม่ได้ตีเลย
มามีคนมามีคนมา
แล้ว รีบไปเลยบิ๊กมดขึ้นเต็มรถหมดแล้ว
<coughs>
บ๊ายบายนะ
ก็มีแค่นี้แหละ โอ้โหแม่งโคตรไวอ่ะ
ตั้งใจทำงานล่ะ
มีผลพาแล้วโคตรไวอ่ะ ฝาก เราด้วยนะ เอ้ย ไป เอ้ย
ต้าอันนี้ใส่สูตรเลยปะ
ฝากมาไหนมาไหน
นายมีคนแล้วไงดี
<coughs>
ลูกใส่ตัวเลขไปได้เลย
ช่องชื่อ
โห มากันแต่เช้าเลยนะ เช้าที่ไหนนี่มันเลยมาห้านาทีแล้ว
นายแล้วจะเข้าวงยังไงเนี่ย
YouTube คนดังเย็ด
เปล่าหรอกเมื่อเช้าอะ
เอ้าวันซับเองเดี๋ยวนะ
บิ๊กอะลองไปซื้อกาแฟ
<coughs> แม่งยังไม่ได้ดูเลย
แหมนิดนึง
จริงสิบิ๊ก
<coughs>
ทำไมไม่ให้นิ้งมาทำงานที่นี่ล่ะ ดูมันมั่นคงกว่านะ
มีตัวมีตัวด้านหลังระวังระวังมันมา
อืมตาย
นิ้งไม่มีวุฒิอะออม
อ้าวเหรอ
พ่อแม่นิ้งแยกทางกัน
เพื่อนวงมาแล้วนะ
นิ้งก็เลยต้องออกจากมหาลัยตอนปีสอง
แมกมาเลย
โห
โอเค
น่าสงสารจัง
มีประมาณนี้เลยครับผม
ใช่ นิ้งมีความ
นั่นไงมีตัว
สำหรับวันนี้ไปแล้ว
เขามีความฝันมากเขาอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจน้ำส้มคั้นอะ
บ๊ายบาย ชุบ
อืม งั้น